แต่ทาสีจะทำลอฟท์จริงๆมันใช้หลักการเดียวกันนะครับการหาพื้นที่เป็นตารางเมตรซึ่ง โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะว่า วัดพื้นที่ยังไงเวลาทักแชทเข้ามาถามส่วนตัวกับช่างต่ายช่างต่ายก็ถามรายละเอียดงานนะครับ ว่าจะทำลอฟท์นะคิดราคายังไงช่างต่ายถามกลับไปว่าอย่างน้อยคือพื้นที่ที่จะทำเนี่ยประมาณกี่ตารางเมตรซึ่งเพื่อนๆหลายคนบอก วัดไม่ถูกวัดไม่เป็นนะครับหรือบางคนก็ ไม่มั่นใจว่าหลักการวัดเขาวัดยังไงจริงๆไม่ได้มีอะไรยากนะครับก็เดี๋ยวนี้ช่างต่ายจะแนะนำให้ดูนะครับการวัดพื้นที่เราวัดจากแนวนอนกับแนวตั้งแล้วเอามาคูณกันมันก็จะออกมาเป็นตารางเมตรนะครับอย่างแผงนี้ นะครับแนวตั้ง วัดเลยนะครับแนวตั้งนอน ความสูงเท่าไหร่150เซนติเมตรเราก็วัดความยาวนะครับจากซ้ายไปขวาสุดเท่ากับ1แผงที่เราจะทำ4 เมตร 70คูณด้วย1 เมตร 50นั่นคือ ความยาวคูณความสูงนะครับเท่ากับแผงเนี้ยพอเอา4 เมตร 50 4 เมตร 70คูณกับ1 เมตร 50มันก็ได้จำนวนตารางเมตรออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็ลอง เอาไปคำนวณแล้วก็เอาไปใช้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการหาพื้นที่เพราะว่าบางทีเราจะไปจ้างช่างมาทำหรือ เราจะไปซื้อ สีซื้อปูนลอฟท์มาทำเองถ้าเราไม่รู้ว่าพื้นที่ที่เราจะทำเนี่ย มันกี่ตารางเมตรนะครับการคำนวณซื้อวัสดุ มันก็ไม่สามารถจะคำนวณได้ถูกนะครับเพราะว่าสีลอฟปูนลอฟแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เขาจะระบุไว้แล้ว1ชุดนะครับ1กระป๋อง1ถังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถใช้งานได้ กี่ตารางเมตรเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าพื้นที่ของเราที่จะทำมีกี่ตารางเมตรจะได้รู้ถึงงบประมาณที่เราต้องจ่ายนะครับอาจจะเป็นการ เป็นข้อมูลที่มาประกอบการตัดสินใจว่าเราจะทำเอง หรือว่าเราจะจ้างช่างทำนะครับเพราะว่า ถ้างบประมาณที่เราคำนวณบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยจากพื้นที่ที่เราหาได้นะที่เราวัดได้มาเนี่ยครับว่าพื้นที่เท่านี้ถ้าเราจ้าง น่าจะถูกกว่าไหมนะถ้าเราทำเองอาจจะถูกกว่าแต่มันจะเหนื่อยกว่าไหม <laughs> บางทีนะครับพวกนี้มันก็มีเหตุผลประกอบการตัดสินใจว่าเราจะทำเองหรือเราจะจ้างช่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้นะครับว่าพื้นที่ที่เราจะทำนะประมาณกี่ตารางเมตรเราจะได้กำหนดงบประมาณของเราได้นะครับเราจะได้คำนวณได้ว่างบประมาณที่เราต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือ เราจะได้คุยกับช่างเขารู้เรื่องนะครับ ว่าถ้าช่างเขาถามมาเราจะได้ตอบได้ง่ายนะครับถ้าเราจะทำลอฟนะครับเราก็จะสามารถบอกได้ว่า พื้นที่เราประมาณเนี้ย คนที่PC นะพนักงานที่เจ้าหน้าที่ที่เขาขาย สีลอฟปูนลอฟให้เรานะเขาก็จะจัดให้เราถูกว่าพื้นที่ประมาณ10ตารางเมตร15ตารางเมตรจะใช้ประมาณกี่ชุดกี่กระป๋องอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางกันนะครับก็สาระดีงานลอฟ กับช่างต่ายสายลอฟแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม